ต่อกันที่หน้า176นะคะซื้อแวเดแวเดขายยาวเดยยาวเดขึ้นแตะเดแตะเดลงซีนเดซีนเดข้างหน้าเชเบะเชเบะข้างหลังเนาแบะเนาแบะเช้ามันแน มันแน่ข้ายะยะจนสี่แย่เลยสีย่เรรวยชันตาเลชันตาเร,าเรจมนี่เดนี่เดลอยมียเรเมีเเข้าวิเดวิเดออกแถ่เดยแถเดถูก ชูเดชูเดแพงซีจีเดซีจีเดน่ารักชิสิอาเก้าเดชิสิอาเก้าเดน่ากลัวเจ้าเสียเดเจ้าเสียเดหน้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะจริงตะแกเดตะแกเดเท็ดเลีนเดเลีนเดจาง พียวเพียวเดพียวพียวเดเข้มเพียวเพียวนะคะใช้กับเช่นสีจางนะคะสีก็คืออเหี่วเนอะาอเหีวเวลาบอกว่าสีจางก็คือไอเหี่วเพ่อไอเหียวเพยวไอเหียวเพยเดประมาณนี้นะคะสีจางเนาะถ้าบอกว่าเข้มนะคะก็คือยูเดยูเดถ้าบอกว่าสีเข้มก็คืออเหี่ยวยูเด อายาวอยู่เดสีเข้มประมาณนี้เนาะใจดีเซ็กเก่าเดซิกเก่าเดใจร้ายตะบอซูเดตะบอซูเดใช่โฮเต้โฮเต้ไม่ใช่มาฮอบูมาฮอบูแพ้ชูเดชูเดชนะนายเดนายเดเด็กเกเร คาเลผู้ใหญ่ลูจีลูจีถามเมดเมดตอบเชดพเดตื่นโนเดโนเดหลับเอปยอเดะเอปยอเดะทูกมาเดมาเดผิดมาเดมาเดแน่นจะเด จะเดหลวมชาวเดชาวเดต่อไปหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะยังอยู่ในหมวดของคำตรงข้ามเนาะคนบ้าอายุอายุายคนดีหลู่โตหลู่โตเบาปอดเดปอดเดหนักเลเดเลเดไปตัวเดตัวเด มาลาเดลาเดพ่ออภีอีแม่อมีอมียิ้มปยงเดงเดบึ้งจอมาเดจอมาเดยืดสวยสเดสวยสันเดหดชุงเดชุงเดยืนยะเด ยะเดนั่งทายเดทายเดสมหวังลูพิจูนาเดลูพิจูนาเดผิดหวังเชฟยะเดเชฟยาเดเชฟยาเดใส่แทเดแทเดถอดชุดเดชุดเดหอมมวยเดมวยเดหม็น นันเดนนนเดอ่ะหมดแล้วนะคะอันนี้สำหรับคำตรงข้ามเนาะถ้าอยากรู้คำศัพท์ไหนเพิ่มนะคะสามารถแอดไลน์แล้วก็สอบถามครูได้เลยนะ